มันขึ้นเป็นสตังค์โอเคละมันขึ้นแต่คือมันต้องขึ้นก็ต้องขึ้น มันขึ้นจากอะไรก็ไปดูสาเหตุไปดูสาเหตุแห่งปัญหา
แล้วจะปรับทำไมอ่ะอยู่แค่นี้ก็ดีแล้วประชาชนเดือดร้อนเยอะแยะ บางบ้านน่ะเขาว่าใช้เทียนก็มีนะในเนี้ย
วิกฤตค่าไฟฟ้าสูงเป็นประวัติการณ์พุ่งทะยานแตะหน่วยละ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ เกิดจากปัญหาช่วงเปลี่ยนผ่านสัมปทานแหล่งก๊าซเอราวัณที่ล่าช้า การผลิตก๊าซต้นทุนต่ำจากอ่าวไทยจึงต่ำกว่าแผนที่ต้องผลิตให้ได้ แปดร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน เหลือเพียง สองร้อยถึงสามร้อย ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน อีกทั้งเมียนมาลดการส่งก๊าซลง ส่งผลให้ต้องนำเข้าก๊าซ แอล เอ็น จี ที่มีราคาสูงมาผลิตไฟฟ้าแทน ต้นเหตุแห่งค่าไฟฟ้าแพงไม่ใช่แค่ราคาพลังงานที่สูงขึ้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับนโยบายและโครงสร้างการผลิตไฟฟ้าตามแผนของภาครัฐ การคาดการณ์ความต้องการใช้ไฟฟ้าที่สูงเกินไป ทำให้ปริมาณไฟสำรองสูงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสูงเกือบ ห้าหมื่น เมกะวัตต์ ขณะที่ความต้องการใช้ไฟสูงสุดมีเพียง สามหมื่นสองพัน เมกะวัตต์เท่านั้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะรัฐทำสัญญาซื้อไฟเอกชน แถมยังประกันกำไรในรูปค่าความพร้อมจ่ายหรือ เอ พี ไม่ว่าจะผลิตหรือไม่ผลิตไฟ รัฐก็ยังต้องจ่ายอยู่ดี ข้อมูลจากสภาองค์กรของผู้บริโภคชี้ว่า รัฐต้องจ่ายค่า เอ พี สูงถึง สองหมื่นแปดพัน ล้านบาท หรือไตรมาสละ เจ็ดพัน ล้านบาท ซ้ำยังต้องจ่ายค่าชดเชยการซื้อไฟพลังงานทดแทน ในราคาแพงอีก หนึ่งแสน ล้านบาท ซึ่งภาระเหล่านี้ถูกผลักไปอยู่ในบิลค่าไฟของประชาชนผ่านค่า เอฟ ที
อันนี้เป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ทำให้มันเป็นวงจรการทุจริต เพราะว่าเมื่อคุณตั้งราคาซื้อไฟแพงกว่าราคาที่คุณขาย เมื่อคุณประกันกำไรให้กับเอกชน เงินเหล่านี้ก็คือต้องมาล้วงจากประชาชนไง
ตราบใดที่รัฐยังปล่อยให้ไฟสำรองล้นเกินระบบ ก๊าซอ่าวไทยส่งมอบไม่ได้ตามสัญญา ต้นทุนเชื้อเพลิงและก๊าซมีราคาแพงขึ้นมาก ราคาค่าไฟก็ยังคงมีทิศทางขาขึ้นต่อไปจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากที่กกพ.ตัดสินใจเรียกเก็บค่า เอฟ ที งวดแรกของปี จากภาคเอกชนทุกประเภทอีกเกือบ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือหน่วยละ ห้าบาทหกสิบเก้า สตางค์ ส่วนบ้านอยู่อาศัยยังจ่ายอัตราเดิมที่หน่วยละ สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ เพราะรัฐจัดสรรก๊าซในอ่าวที่มีต้นทุนต่ำให้ครัวเรือนก่อนกลุ่มอื่นๆที่เหลือจึงต้องรับภาระก๊าซต้นทุนสูงไปแทน
ถ้าเกิดว่าแก๊สในอ่าวกลับขึ้นมาและ แอล เอ็น จี น้อยลงเนี่ย อันนี้ผมว่าความสวิงก็จะน้อยลงแล้ว แต่ถ้าในอ่าวมันยังมันยังขาดเยอะบวกกับเจอของพม่าอีก แล้วเราก็ต้องไปเผชิญกับในส่วน แอล เอ็น จี ซึ่งเรา control ไม่ได้เนี่ย มันก็มีความ เอ่อ เขาเรียกว่าสวิงค่อนข้างสูง
<laughs> หลายคนตั้งคำถามรัฐเดินมาถูกทางหรือไม่ที่จะผลักภาระค่าไฟให้ภาคเอกชนเมื่อต้องแข่งขันกับเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามที่ประกาศตรึงค่าไฟไว้ที่หน่วยละ สองบาทแปดสิบแปด สตางค์และคงไม่มีใครอยากแบกรับต้นทุนที่รัฐส่งมาให้สุดท้ายก็คงต้องผ่องถ่ายไปยังราคาสินค้าอยู่ดี
ตรงนี้เราเป็นห่วงครับห่วงมากแล้วก็ค่าครองชีพ inflation ที่เกิดขึ้นจากราคาพลังงานมันก็จะไปซึมไปสะท้อนไปยังผู้บริโภคทุกคนเรามองจากการแข่งขันโดยภาพรวมของประเทศจะสู้ไม่ได้
หลายเสียงสะท้อนจากทุกภาคส่วนหวังให้รัฐหยุดวงจรค่าไฟฟ้าแพงต้องเริ่มที่โครงสร้างทั้งปรับแผน พี ดี พี และบริหารจัดการต้นทุนค่าเชื้อเพลิงให้เหมาะสมพร้อมตัดตอนต้นทุนค่าไฟให้ลดลงทั้งจากค่า เอ พี ค่ากำไรบวกเพิ่มการทยอยจ่ายคืนหนี้ เอฟ ที ของกฟผ.และชะลอนำส่งรายได้เข้ารัฐรวมถึงการปลดล็อกครัวเรือนภาคธุรกิจติดตั้งโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตและขายไฟเข้าระบบ
สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกก็คือการปรับปรุงวิธีการออกแบบแผน พี ดี พี ใหม่นะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันพยายามทำให้โรงไฟฟ้าเก่าเนี่ยครับที่มีอยู่เนี่ยเจรจาในเรื่องของค่าความพร้อมจ่าย เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับค่าไฟมากจนเกินไป อันนี้ก็จะเป็นการลดภาระค่าไฟที่จะเกิดขึ้นครับ
ส่วนระยะสั้นคือขอให้รัฐชะลอการปรับขึ้นค่า เอฟ ที งวดใหม่ไปก่อนเพื่อชะลอภาวะเงินเฟ้อจากการปรับขึ้นของราคาสินค้าและบริการรวมถึงภาระหนี้ครัวเรือนและต้นทุนต่างๆที่จะเพิ่มขึ้นโจทย์ใหญ่ในการแก้วิกฤตค่าไฟไม่ใช่แค่เรื่องเฉพาะหน้าแต่รัฐต้องคิดอย่างเป็นระบบครบวงจรและลดทอนสิทธิเอกชนที่เกิดขึ้นในระบบผลิตไฟฟ้าพร้อมทั้งสร้างกลไกเสรีและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายเพราะอย่าลืมว่าไฟฟ้าคือสาธารณูปโภคของคนทั้งประเทศ